สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่องเขาบอกว่า จะรวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ เกี่ยวกับอาหารไทยที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และชื่นชอบไปทั่วโลก ซึ่งอาหารไทยเมนูนี้เป็นเมนูที่ยอดฮิตสำหรับคนไทยเกือบทุกคน ก็คือเมนูผัดกะเพรานั่นเอง เป็นคลิปที่ชาวต่างชาติสอนทำผัดกะเพรา ชาวต่างชาตินะ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์ต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝรั่งเป็นชาวตะวันตก และบางส่วนก็เป็นของชาวเอเชียและชาวอาเซียนเพื่อนบ้านของเรา เรามาดูคอมเมนต์แรกกันว่าเขาบอกว่าอย่างไรบ้าง โอ้ จานนี้ช่างดูเหลือเชื่อจริงๆ ฉันแน่ใจนะว่าจะต้องอร่อยแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่า แน่นอน ฉันจะลองสิ่งนี้ ขอบคุณนะที่เอามาแนะนำ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า น่ากินขนาดนี้ อดใจรอที่จะลองไม่ไหวแล้วนะ มาดูคอมเมนต์ถัดไป เขาบอกว่า โอ้ ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ มันดูมีรสชาติมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันรักอาหารไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นคำถามที่เขามาถามกัน ว่าซีอิ๊วและซีอิ๊วเหมือนกันหรือไม่ มันก็คือมาจากภาษาอังกฤษว่า is soya sauce and soy sauce the same thing เขาก็คงงงเหมือนกันเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า นั่นน่ะ อาหารไทยจานโปรดของฉันเลยนะ อย่างที่บอกมันดูว่าทำมันดูทำง่าย แต่ว่าอร่อยจริงๆ ขอบคุณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันจะทำอาหารเมนูนี้ แน่นอน มาดูที่คอมเมนต์ต่อไป ฉันทำมันแล้วนะ แล้วมันก็รสชาติดีมาก อร่อยนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า จานนี้เป็นตัวเลือกที่ฉันชอบเสมอ และก็เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง เมื่อใดก็ตามที่ฉันอยู่ในร้านอาหารไทยในประเทศของฉัน และเมนูถัดไปตัวเลือกถัดไปก็คือแกงเขียวหวาน หรืออาจจะเป็นต้มยำ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันสามารถกินผัดกะเพรานี้ได้ถึงสามมื้อต่อวันเชียวนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า คอมเมนต์ต่อมาเป็นของผู้ชายชาวต่างชาติ เขาบอกว่า เราเพิ่งทำกะเพราของคุณไปเอง ถ้าจะใส่น้ำปลามันเพิ่ม ภรรยาของผมก็ไอเหมือนกัน และถามว่าคนไทยยังไออยู่ไหม แอดว่าคงหมายถึงตอนที่ทำผัดกะเพรา เพราะว่ามันฉุน สังเกตเวลาคนทำผัดกะเพรามักจะไอ และคนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็มักจะไอตาม เราเป็นคนไทยเราเข้าใจกันดี คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์จากประเทศเยอรมัน โอ้ เดี๋ยวฉันจะทำเมนูนี้นะ และฉันก็มีความสุขมากตอนที่ฉันอยู่เมืองไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ทำเมนูนี้วันนี้ ฉันประหลาดใจมาก ว่าเราอ่ะต้องการซอสเพียงแค่ไม่กี่ช้อนโต๊ะ แต่รสชาติเนี่ยที่ออกมา มันมีรสชาติที่ดีมาก ทุกคนรักมัน แล้วก็มันทำง่าย แล้วก็รวดเร็วมาก ฉันคิดถึงเมืองไทยและชอบอาหารไทย อยากกลับมาเมืองไทยอีกจังเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันลองทำสูตรนี้หลายครั้งแล้ว และแม่ก็ชอบมาก ขอบคุณจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันเคยทานอาหารจานนี้มานับไม่ถ้วนแล้ว ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในประเทศไทย และวิดีโอของคุณ ฉันก็ชอบมาก และมันดูน่าอร่อยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของผู้ชายชาวต่างชาติท่านหนึ่ง เขาบอกว่า โอ้ มันยอดเยี่ยมมาก ผมมีความสุขมากที่ได้พบช่องของคุณ ผมอยู่เมืองไทยตอนนี้ และกำลังทำอาหารไทย ผมพยายามอย่างมากเลยที่จะทำให้ถูกต้อง ขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันกินทุกวันเลยตอนอยู่กรุงเทพ เมื่อปีที่แล้ว และนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า สามีของฉันชอบอาหารจานนี้มาก ขอบคุณสำหรับวิดีโอนะ และฉันก็อยากจะทำให้เขาประหลาดใจในวันวาเลนไทน์ แอดคิดว่า ภรรยาคงจะทำเมนูนี้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้สามีของเธอแน่ๆเลย และวันนี้ช่องเขาบอกว่า ก็ขอจบคอมเมนต์ทั้งหมด เท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ